สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมินก็เพิ่งเลเวล 8 นะคะ วันนี้เราจะมาทำ quest 2 and a half sim นั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำ quest มีลูกพร้อมๆกันเลยค่ะ quest แรกนะคะ เขาบอกให้เราคุยกับซิมแฟนของเรานะคะ แล้วก็กดเลือกคำว่า be nice นั่นเอง โอเค เราจะเป็นคนดีเพื่อลูกนะคะ <laughs> บอกแฟนเราก่อน quest ที่ 2 นะคะ เขาให้เราขยายห้องหรือว่าเพิ่มห้องให้ลูกนั่นเอง แล้วก็ขยายห้องนอนของเรานะคะ เพราะว่าเราจะให้ลูกอยู่กับเรานั่นเอง โอเค เรียบร้อย quest ที่ 3 นะคะ เขาให้เราไปซื้อ wallpaper แล้วก็ floor นะคะ ก็คือผนังและพื้นห้องในงบ 450 นั่นเอง เราก็ซื้อ wallpaper ไปแล้ว 308 บาท แล้วก็พื้นนะคะ เราเอาสีนี้ โอเค เกินงบด้วย โอเค ไม่เป็นไร quest ที่ 4 นะคะ เขาให้ไปกดที่นิตยสาร แล้วก็อ่าน Better Farm and Garden นะคะ หากใครไม่มีนิตยสารนะคะ ให้กดไปที่ Living Room แล้วก็ไปดึงนิตยสาร magazine มาได้เลย อันนี้ฟรีนะคะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็ให้ซิมของเรานะคะ ไปกดอ่าน Butter Farm อันนี้เลยนะคะ เรียบร้อย quest ที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าให้เราไปกดที่เครื่องทำกาแฟนะคะ เราก็กดคำว่า Double Shot นั่นเอง โอเค ให้ซิมของเรามาทำอย่างรวดเร็วนะคะ เรียบร้อยค่ะ quest ที่ 6 เขาให้เราไปกดที่ทีวีนะคะ แล้วก็กดคำว่า Watch Dr. Crush นะคะ โอเค ให้แฟนเรามาจอยด้วยนะ มาเลยจ้ะที่รัก วันนี้เราจะมาดูสารคดีอะไรสักอย่างนะจ๊ะ โอ้ย สนุกมากเลยจ้ะที่รัก โอเค โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อมา quest ที่ 7 เขาบอกว่าให้เรากดที่ Children's Store นะคะ เราก็ไปที่แผนที่ของเมือง The Sims ก่อนนะจ๊ะ โอเค เราก็ไปหา Children's Store กัน อึ๊บ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นะคะ เราก็เลือกทำการซื้อไปเลย เปิดทำการได้เลยจ้ะ แล้วก็ใช้ไปเลยนะคะ ฟรี โอเค เรียบร้อยแล้ว quest ที่ 8 นะคะ เขาให้เราซื้อเปลเด็กนะคะ ในหมวดของ Infant นั่นเอง ทารกนี่เลย มาสิจ๊ะ เอาไหนดี อันนี้แล้วกันนะคะ วางตรงหน้าต่างแล้วกัน โอเคค่ะ เราซื้อเปลเรียบร้อยนะคะ quest ที่ 9 นะคะ เขาให้เรา add a baby นะคะ ในเปลของเรา เราก็ทำการ add ไปเลย ฟรีนะคะ รอไปนะคะ 24 ชั่วโมง โอเค ใกล้เสร็จแล้วมันก็ขอใช้ไปเลยนะคะ เรียบร้อย อุ๊ย เบบีของเรามาแล้วค่ะ เราไปตกแต่งลูก ไม่ใช่ ไปแต่งตัวให้ลูกดีกว่านะคะ อันดับแรกเราก็เลือกสีผิวสีนี้นะคะ แล้วก็ไปแต่งที่ตากัน เอาเป็น แวมไพร์ดีกว่านะคะ ตาแดงๆไปเลยจ้ะลูก ชุดก็ต้องแดงนะคะ หาชุดแดงก่อน ชุดนี้ดีไหม <laughs> มันจะแดงเกินไปนะคะ เอาสีขาวแดงดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้ว ชื่อนี้แหละนะคะทุกคน ก็กดถูกไปเลยค่ะ เย้ ลูกของเราได้ถือกำเนิดแล้ว เฮ้ <laughs> จะให้เป็นแวมไพร์อย่างเดียวเลยนะคะ เย้ สำเร็จไปอีกเคสแล้วนะคะทุกคน ให้คุณพ่อของเขานะคะ มาหยอกลูกเขาก่อน มาพูดคุยกันหน่อยนะจ๊ะ เบบีของพ่อ เป็นยังไงบ้างจ๊ะลูก โอ้โห ผมพูดได้ตั้งแต่เกิดครับ <laughs> เด็กเทพนะคะ เด็กเทพ สุดยอดมากเลยครับลูก โอเคนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย